ยืมเงินไปนอก ยืมเงินไปทำงานเมืองนอก จะคุ้มไหม เป็นหนี้ไปนอก จะคุ้มเสี่ยงหรือเปล่า <laughs> นะครับผม มีคนถามมา วันนี้ผมก็เลยจะมาเล่าเรื่องของตัวผมเอง ให้พี่ๆน้องๆ ได้ฟังกันนะครับว่า ผมไปนอกนะ ผมได้ยืมเงินคนไปไหม ผมเคยเป็นหนี้ไปนอกไหม แล้วมันคุ้มไหม ผมก็จะพูดเรื่องของตัวผมเองนะครับผม เรื่องของคนอื่นก็คงจะเอามาปะปนเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะว่าเว้าเรื่องไผก็บ่คือเว้าเรื่องของเจ้าของดอก มันค่อยคล่องนะครับพี่น้อง <laughs> โอ้โหน้ำลายพงเลยวะ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักที่น่ารักทุกคนนะครับผม โอ้ยก็บอกลิ้นพันกันแต่เช้าเลยเนาะมื้อนี้เนาะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเจ็ดโมงกับแปดนาทีนะครับพี่น้อง ที่จริงลงงานสองโมงครึ่งหมดแล้วมันมันฝ่ามันมันหลายเลยลงมางานเลยลงงานมาแต่เช้าครับพี่น้องมื้อนี้เออ อืมนะครับผม ก็ มีพี่น้อง ถามมาหลายคนเด้ โอ้ยผมสิไปยืมเงินไปนอกนี่มันสิคุ้มค่าบ่ว่าซี่นะ สิไปนอกว่าซั่น ก็จักไผสิไปไสแน่ล่ะ ผมก็อยากถามนะครับว่าการที่คุณจะยืมเงินไปนอกนี่ คุณนี่หนักแน่นพอหรือยัง <coughs> โดยส่วนตัวผม ผมมีความหนักแน่น ผมกล้ายืม ผมก็คิดว่าผมมีความสามารถที่จะใช้เขาได้ ผมถึงกล้ายืมเงินที่จะไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการไปนอกนี่ เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจองานแบบไหน เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอ หน้างานหรือว่า อะไรต่างๆที่เราจะไปเจอเราไม่รู้ โอ้ยจักสิบอกว่าจังไดนะครับพี่น้อง เราบ่รู้ว่างานมันจะหลายหรือบ่หลาย งานมันจะมีโอหรือบ่มีโอ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าจังผมไปบรูไนนี่ เอาปีแรกเลยผมไปประเทศบรูไนล่ะ ปีสองห้าสามเก้าอ่ะ เขาก็บอกว่างานหลายโอหลายล่ะ ผู้เขามาหาเขาก็บอกว่างานหลายโอหลาย นะบริษัทบริษัทหนึ่งในจังหวัดอุดรธานีล่ะบริษัทใหญ่เลยล่ะครับผม ดั้งเดิมเลยล่ะเออ <coughs> โอ้ยงานหลายเนาะเขามาหาคนเนาะ เขาก็สั่งเทิงเขาก็ส่งคนมาถึง <coughs> อิสราเอลแล้วก็บรูไนสมัยนั้นเนาะ สิงคโปร์มื้อนี่เขาก็ส่งหมดละสมัยนั้นนะในอุดร แต่แล้วว่าไปบรูไนนี่มันถูกดีก็เลยไปเพิ่นมาหาคนก็เลยไป เสียค่าเสียค่า company ก็สองหมื่นบาทนะครับสมัยนั้น ถามว่า สองหมื่น บาทนี่เป็นเงินของเจ้าของหรือบ่บ่ครับผมยืมทั้งเบิดเลย <laughs> ยืมเพิ่นไปคือเก่านะครับผม สองหมื่น บาท ที่จริงค่าคอมมันหลายกว่านั้นเขาว่า แต่เขาจะไปหักเขาหลังจากที่หลังจากที่เราไปสามเดือนเดือนที่สี่เขาจะเริ่มหักเงินเรานะ แต่ก่อนอื่นนี่เราต้องว่างก่อน สองหมื่นสองพัน เงิน สองหมื่นสองพัน สมัยปีสองห้าสามเก้านี่ บ่น้อยนะครับพี่น้องยี่สิบกว่าปีขึ้นหลังนี่เงินไม่น้อยนะครับเงิน สองหมื่น บาทมากนะครับ ผมก็เออยืมเงินเพิ่นไปบ้างแล้วก็ คิดว่าทำงานไปเดือนที่สี่เขาก็จะเริ่มหักเขาจะหักอยู่เดือนละร้อยร้อยดอลลาร์ร้อยดอลลาร์ร้อยดอลลาร์นะครับผม เขาหักปีนึงก็จะเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ สามหมื่น พู้นแหล้วเงินเงินก็ สามหมื่น พู้นแหล้วนะครับเขาจะหักอีกนะ สมัยนั้นนะครับ ผมก็เลยไปกับพอดีไปบรูไนก็ คิดฮอดเมียหลายอยู่บ่ได้อยู่ก็เลยอยู่แค่สามเดือนอืม เดือนที่สี่เขาก็สิหักกูละว่าว่าจะกลับบ้านอัดหลาน <laughs> หาเงินค่าเคียงได้แล้วกลับบ้านเลยผมก็ได้ก็บ่อยู่เลยนะครับอืมเขาก็เลยบ่ได้หักผมแล้วเพราะว่าผมบ่อยู่ <laughs> ถ้าผมอยู่ต่อเขาก็จะหักเงินผมอีกอยู่นั่นก็เป็นหนี้ไปกันนะครับผมก็เป็นหนี้เลยล่ะนะ ถ้าผมอยู่ ถ้าผมอยู่ครบเดือนที่สี่นี่เขาก็จะเริ่มหักก็คือเป็นหนี้เขาเดือนละร้อยละร้อยละร้อยไปจนครบหนึ่งปีก็เป็นหนี้คือเขาครับพี่น้อง สรุปว่าไปบรูไนก็บ่ได้หยังเลยกลับมาบ้านก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ก็เงินก็ใช้หนี้เขาเบิดอยู่ก็ใช้หนี้เบิดนั่นล่ะนะครับ บัดที่นี่ อยู่บ้านก็บ่มีหยังก็เลยไปนอกอีก ไปประเทศสิงคโปร์อีกนะครับพี่น้องแต่ว่าสิงคโปร์นี่ยืม ยืมตั้งแต่โรงพยาบาลเลยครับพี่น้องมันบ่มีเงิน เพราะว่า ผมอยู่บ้านผมบ่มีการบ่มีงานหยังไปหาร้องหาลำก็มันก็บ่พอสิได้เงินนะครับ อยู่บ้านก็คือว่าล่ะคนสมัยเก่าเนาะมันก็บ่มี <coughs> สื่อสารอีหยังให้เฮาเห็นนำอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตอีหยังคุมื้อนี้มันบ่มีมันบ่มีคือทุกมื้อนี้ เฮ็ดงานก็อยู่บ้านอยู่ซ่องเนาะไปกรุงเทพก็ไปบ่เป็นบัดทีนี้ กรุงเทพกรุงเทพอีหยังก็ไปนำเขาบ่เป็นบัดนี้ ก็เลยอยู่แต่บ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับก็เลยตัดสินใจไปสิงคโปร์ ไปสิงคโปร์ยืมตั้งแต่เฮ็ดพาสปอร์ตไป ตั้งแต่ค่าไปเรียนอีกค่าเรียน หมื่นห้าพัน นะครับค่ากินค่าอยู่อยู่พุ่นอีกบัดนี้อยู่ปทุมธานีนะครับพี่น้องไปเรียน ไปเรียนเพื่อที่จะสอบไปประเทศสิงคโปร์เงิน หมื่นห้าพัน นะครับผมค่าเรียนนะ นะเงิน หมื่นห้าพัน ก็ไปยืมเพิ่นคือกันไปยืมเอื้อยเจ้าของนี่ล่ะ บัดที่นี่บัดสิไปบัดนี้ พอไปก็พอสอบผ่านแล้วบ่ ไปสอบผ่านแล้วก็ไป ไปก็บ่มีเงินก็ต้องเอาใบหน้าเพิ่นไปไปจำ เอาใบหน้าไปเข้า ธนาคารหรือว่าอิหยังก็บ่รู้ล่ะนำเพิ่นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นไปเฮ็ดให้นะครับ ก็เป็นแสนพุ่นอีกบัดนี้ไปสิงคโปร์น่ะ ใช้หนี้อยู่ปีนึงนะครับผมปีนึงเต็มๆผมใช้หนี้ประเทศสิงคโปร์คือปีนึงนี่บ่ได้หยังเลยแล้ว contract ผมมีแค่ปีเดียวครับสัญญาแค่ปีเดียวอีกต่างหากนะผมไปผมตัดหญ้าอยู่เบิดปี ดีว่าหนี้ผมเบิดนะบางคนบ่หมดนะครับอันนี้ว่าความจริงบางคนไม่หมดเลยนะครับ ไปบางคนสองปีไม่หมดนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น นะเพราะยังคำล้นนี่บ่เบิดเลยหนี้สองปีไปเจอกันอยู่โกลเด้นไม้เมาแอแอนมาขอเงินซื้อเรา ผมก็ให้เอาผมให้แค่สิบเหรียญเด้อปะเจ้าไปหาซื้อกินเอาผมบ่ซื้อให้เด้อผมก็ว่าสิ โอ้ยหนี้ก็บ่ทันเบิดหนี้ยังบ่เบิดว่าซั่นเพราะยังคำล้น ผมก็จักสิว่าจังไดแหล้วอืมแต่ของผมก็ผมเข้ามาแท็กสองแล้วผมหมด นะครับคือแท็กแรกนี่ผมไปหนี้หนี้แสนกว่าเนี่ยผมใช้หนี้ ในปีหนึ่ง นะก็คือผมยืมเงินไปนี่ถือว่าคุ้มหรือบ่คุ้มก็คือว่าโอเคผมไปแลก คือปีแรกนี่ ผมไปสอบผมสอบไปครั้งหนึ่งมันอยู่ได้สิบปี สอบผ่านสิงคโปร์ แล้วจะอยู่ทำงานที่ประเทศสิงคโปร์ได้ถึงสิบปี โอเคปีแรกผมยอมเสียสละเงินแสนหนึ่งใช้หนี้ไปเพื่อที่ผมจะแลกอีกเก้าปีที่เหลือนะครับ แล้วบัดที่นี่ ผมเฮ็ดงานได้แค่ปีเดียวมันวีซ่าปีเดียวผมก็เลยกลับบ้านผมก็เลยเข้าไปใหม่ พอเข้าไปใหม่ก็ยืมเงินอีกครับพี่น้องรอบที่สองก็ยืมเงินอีกคือเก่า ก็ยืมเงินไปอีกคือเก่านะครับพี่น้องนี่ เพราะผมคิดว่า ผมยืมเงินไปครั้งนี้นี่ เพื่อที่จะไปต่ออนาคตของตัวเอง ผมคิดว่าผมจะคุ้มผมคิดว่ามันจะดีกว่าอยู่บ้านผมก็เลยต้องไปผมเลยยอมที่จะยืมเงินจุดนี้ไปอีกนะครับพี่น้อง ยืมเงินไปอีกรอบสองกับเบิดสี่หมื่นกว่าพุ่นนี่บ่แม่นธรรมดานะครับ นะสี่หมื่นห้าหมื่นพุ่นแล้วส่วนนั้นนี่แล้ว ใช้หนี้อยู่ ตั้งหลายเดือนนะสิงคโปร์มันก็ได้เงินบ่หลายเดือนละหมื่นกว่าหมื่นกว่า นะนี่แหละเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิไปเจองานแบบใดแล้วผมไปเจอผมไปเจองานหนักบัดทีนี้งานหนักก็บ่ค่อยมีโอผมต้องกินอย่างประหยัดที่สุดนะครับอยู่จังอยู่สิงคโปร์นะเพราะผมอยากให้มันหมดหนี้ไวๆ ผมโทรกลับบ้านโทรกลับบ้านเดือนละเทื่อหรือสองเทื่อผมสิถามตลอดว่า ใช้หนี้ได้เท่าใดแล้วนู่นนี่นั่นคือแบบผมผมต้องการที่จะใช้หนี้ให้มันหมดเร็วๆนะ <coughs> ถ้าผู้ใดคิดสิตัดสินใจยืมเงินที่สิไปเมืองนอกผมบอกเลยว่า คุณต้องตั้งใจที่จะส่ง เงินหนี้สินให้มันหมด นะบ่แม่นว่าสิไปไปเจอแสงสีเสียงไปหลงระเริง การพนันยาเสพติดอิหยังแล้วลืมหนี้ลืมสินทางบ้านให้ลูกให้เมียรับผิดชอบบ่ได้นะครับอันนี้บ่มีในในสมองผมเลยผมจะใช้หนี้ใช้หนี้ใช้หนี้ ผมจะประหยัดที่สุดเลยผมไปสิงคโปร์นะปีที่สองผมก็ยังเป็นหนี้ไปอีกคือเก่านะครับพี่น้อง คุ้มบ่คุ้มหมู่เจ้าก็คิดเบิ่งเอา แล้วบัดที่นี่ผมสัญญาผมได้แค่ปีเดียว สี่หมื่นหกพัน นะครับผม สี่หมื่นหกพัน นะค่าคอม ส่วนนั้นนี่แล้วก็ ห้าหมื่น ใช้หนี้กว่าจะหมดนะครับ พอแท็กสองก็อยู่กับเขาอีก แต่ว่าเขาต้องไปต่อ work permit ต่อ work permit อีกก็ต้องเสียเงินอีกแปดร้อยดอลลาร์อีกแล้ว เขาจะเอากับผม หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ผมบ่มีให้ ผมบอกว่าถ้า หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ ฉันบ่เอา เขาขนาดเขาเอา work permit มาให้ผมแล้วนะ เอา work permit มาให้ผมแล้ว ผมบอกว่าบ่เอา ถ้าถ้าแพงขนาดนี้ผมบ่เอาเด้อเฮีย ผมจะกลับบ้านผมบอกแค่นี้เลย เขาก็ได้ลดลงมาให้เหลือแปดร้อยดอลลาร์ แปดร้อยดอลลาร์มันเป็นเท่าไหร่บัดที่นี่ ดอลลาร์หนึ่งยี่สิบห้า ดอลลาร์หนึ่งยี่สิบห้า ถ้าพันถ้าพันสองมันก็สามหมื่นพุ่นแล้ว เอาไปว่าเลยเหลือเลยเหลืออยู่แปดร้อยดอลลาร์ก็เป็นสองหมื่นบาทนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลื่อนลดให้ผม ผมถึงอยู่อีก ผมถึงมีทุน ผมผมถึงได้ทุนนะครับพี่น้อง ผมไปแท็กที่สองผมถึงได้ทุนมา แล้วก็ได้กำไรมาเล็กน้อย ได้กำไรมาเล็กน้อย อยู่สามปีได้กำไรมาเล็กน้อยล่ะสิงคโปร์ อันนี้เส้นนี้ที่ว่าผมเก็บกำขนาดเลยนี่ เก็บกำขนาดเลยบ่ประมาทด้วยการใส่เงินใส่ทองเลย นะครับ สุดท้าย ก็เลย ฮอดอยู่สามปี ปีแท็กแรกปีหนึ่งแท็กที่สองนี่ได้สองปีก็เป็นสามปีเห็นบ่ <coughs> ผมก็เลย กลับบ้านอีก เพราะว่าบ่ได้ต่อสัญญา ผมก็เลยเข้าไปอีกไหม คือผมบ่ต่อสัญญานะ เพราะว่ามันงานหนักเกินไป ผมก็เลยเข้าไปบริษัทใหม่ ไปบริษัทใหม่ผมก็เสียเงินอีกคือเก่า แต่ว่ารอบนี้บ่ได้เป็นหนี้ เพราะว่าเออกะมันก็มีแหน่เล็กน้อยก็บ่ได้เป็นหนี้ นี่ นี่คือสิงคโปร์นะครับ สี่ปีก็เป็นหนี้ไปนะครับผม แต่ว่ากลับมาบ้านได้อิหยัง ได้บ้านหลังเดียว ไปสิงคโปร์สี่ปีได้บ้านหลังหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่า ผมได้เงินน้อยก็จริง ผมยืมเงินไปก็จริง แต่ในเวลาที่ผมทำงานอยู่ประเทศสิงคโปร์สี่ปีนี้ ลูกผมบ่ได้อด ลูกผมบ่ได้อดคือตอนผมเป็นเด็กน้อย ตอนผมเป็นเด็กน้อยผมลำบากมาก ผมบ่มีกินบ่มีอยาก ผมสัญญากับตัวเองเลยว่าผมจะบ่ให้ลูกผมอด ผมไปสิงคโปร์ถึงผมบ่มีเงินมีทองคือเพิ่น แต่ลูกผมก็บ่ได้อดก็มีเงินซื้อขนมมีอิหยังให้ลูกให้เต้าผมมีเสื้อมีผ้ามีสมุดหนังสือให้ลูกผมเรียน ลูกผมบ่ได้ลำบาก เมียผมก็บ่ได้ลำบากมากเกินไป ในเรื่องเงินเรื่องทอง ผมก็ถือว่าโอเค ในจุดหนึ่งถึงแม้จะบ่บ่รวย ก็มาเฮ็ดบ้านบ้านก็สร้างเอง ผมก็สร้างเองกับอ่าพ่อตานั่นล่ะก็พากันสร้างกันเอง บ้านหลังที่อยู่เท่าทุกมื้อนี้นะครับพี่น้อง เอาไปมาเลยตัดสินใจไปประเทศอิสราเอล ไปอิสราเอลยืมเงินอีกคือเก่าครับพี่น้อง สองแสน เพราะว่าเฮ็ดบ้านหมดแล้วได้เงินเฮ็ดบ้านเบิดแล้ว ก็ต้องยืมเงินไปอีก สองแสนกว่าบาทนะครับพี่น้องไปอิสราเอล คือผมบอกไปแล้วคลิปก่อนว่า ใช้หนี้เบิดภายในหกเดือนนะครับ ไปอิสราเอลก็เอาเงินไปอีก สองแสน กว่าบาท ค่าคอมค่าค่าคอมค่าหยังต่างๆ สองแสน บาทยืมไปอีกคือเก่าครับพี่น้อง แต่ผมมีความตั้งใจไงผมมีเป้าหมายที่ชัดเจนผมมีความหวังความฝันที่ชัดเจนว่าผมต้องทำให้ได้ผมต้องมีเงินให้ได้ผมก็เลยพยายามอัดหนี้อัดหนี้อัดหนี้เข้าไปให้มันหมดนะครับบ่ได้คิดเรื่องอื่นเลยคิดนำหนี้อย่างเดียวคิดนำหนี้อย่างเดียวกินจั่งใดที่เฮาจะเหลือส่งบ้านใช้ใช้แค่ไหนเฮาถึงจะมีเงินส่งไปใช้หนี้เพิ่นให้มันเบิดเป็นหนี้ต้องคิดนะครับเป็นหนี้ต้องคิดเป็นหนี้ต้องเอาเงินไปใช้หนี้ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้แล้วไปเอาหนี้มาใช้หนี้ไม่หมดสิบปีก็ไม่หมดนะครับผมคุณเป็นหนี้คนนี้เออพอดอกมันไล่มาไปยืมคนนี้มามาอัดหนี้คนนี้ใช้จนตายเจ้าก็บ่เบิดผมสิบอกให้ถ้าเจ้าบ่เอาเงินไปใช้หนี้เอาหนี้มาใช้หนี้คุณเป็นหนี้จนตายนะครับคุณต้องเอาเงินมาใช้หนี้เจ้าต้องเอาแฮงเจ้าไปค้าเจ้ายืมเงินมาแล้วเอาแฮงเจ้าของไปค้ามาเอาเงินไปใช้หนี้เพิ่นให้มันเบิดมันค่อยสิแม่นนะครับพี่น้อง <coughs> นี่ผมก็หมดภายในหกเดือนอิสราเอลก็ถือว่าคุ้มอยู่ห้าปีก็มีเงินมาแหน่พอได้ซื้อให้ซื้อนาซื้อที่ทางแหน่เล็กน้อยเล็กๆน้อยๆก็ยังถือว่าโอเคลูกเมียก็บ่ได้ลำบากอย่างน้อยลูกเมียผมบ่ได้ลำบากผมอยู่บ้านผมเฮ็ดอีหยังล่ะผมก็ความรู้ผมก็บ่มีนะคนอื่นอยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่ได้อยู่ไปบ่ได้ว่ากันใครอยู่ได้อยู่ไปผมไม่ได้ว่ากันนะครับแต่ผมมันถนัดมาทางนี้ผมก็มาทางนี้นะพอออกจากอิสราเอลปุ๊บกลับมาเกาหลีบัดนี้มาเกาหลีก็ยืมเงินมาอีกเก่า <laughs> โอ้มาเกาหลีก็ยืมมาคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะเงินก็ยืมมาอยู่ยืมมาประมาณ สองหมื่น บาทนี่แหละนะครับเงินแต่ก่อนก็มีเล็กๆน้อยๆมีเล็กๆน้อยๆก็เลยยืมมาเพิ่มยืมมาเพื่อมาแลกมาหยังนะครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ใช้เบิดไปภายในเดือนเดียวใช้เบิดภายในเดือนเดียวเพราะว่าเงินเกาหลีมันก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคก็ได้ก็ได้พอสมควรมาปีแรกก็ได้พอสมควรนะครับพี่น้องนี่แหละหลายคนถามมาว่าเป็นหนี้มานอกนะเป็นหนี้มานอกไปยืมเงินมานอกมันจะคุ้มไหมมันจะร่วงหรือมันจะรุ่งอย่างประมาณนี้นะครับก็อยู่ที่ตัวของคุณเองล่ะถ้าคุณคิดจะยืมเงินคนนะถ้าคุณที่คิดจะเป็นหนี้คนนะใจคุณต้องหนักแน่นคุณอย่าให้ภาระหนี้ไปตกแก่ครอบแก่ครัวของคุณหลายคนที่ให้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าไปยืมเงินมาให้ลูกให้เมียเอาที่เอาทางไปจำไปหยังมาแล้วมานอกมาแล้วมาพ้อผู้ยาผู้ยิ่งมาติดการพนันมาติดยาติดหยังแล้วลืมหนี้ลืมสินไปเลยทิมไปเลยปะกันไปเลยเอาไปมาผู้ใดเดือดร้อนทั้งบ้านเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินจักสิไปหาไสใส่ยิ่งยิ่ง วิกฤตแบบนี้ยิ่งวิกฤตสภาวะแบบนี้นี่ คิดดีๆนะครับพี่น้องคิดดีๆถ้าจะจะเป็นหนี้นะผมจะบอกให้นะอันนี้บ่ได้เว้าเล่นนะ ไม่ได้พูดเล่นนะครับผมเงินทองนี่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งนี่มีค่ามากนะครับสำหรับคนที่ไม่มีจริงๆเหมือนผมเนี่ย เงินบาทหนึ่งตกตารางผ้าลูกเอ่อสวิงฮอนหาอยู่สามมื้อเนาะอืม ตะกี้มันบ่มีอีหลีบ่มีค่าก็มีแหน่อีหลีผมน่ะ หาเงินสิซื้อหาเงินสิซื้อนมให้ลูกก็ยากผมสมัยนั้นมันจนอีหลีอ่ะสิวางไดล่ะ อืมกินข้าวบ่ายเอาเอาข้าวบักม่วงป้อนลูกเนาะบักม่วงกวนป้อนลูกลูกคุยข้าวเอาข้าวคุยกิน นมข้นกามีเทใส่ถ้วยให้ลูกเอาข้าวคุยกินผมก็เลี้ยงลูกมาขนาดนี้นะครับ ผมไปนอกนะลูกผมถึงมีถึงได้กินได้อยากมาแน่คือบ้านคือเมืองเขานะ ผมก็คิดสงสารลูกผมโอ้อยู่บ่ได้ดอกบ้านอยู่บ่ได้แท้ๆนี่ เฮามันมี สิ่งที่มันบังคับเฮาไว้นี่ ที่เฮาต้องใช้หนี้เขานี่ถ้าเฮาคิดถึงคนข้างหลังคิดถึงครอบถึงครัวคิดถึงพ่อถึงแม่ถึงลูกถึงเมียเฮานี่ที่เขาลำบากนี่ เฮาสิมีกำลังใจที่จะเฮ็ดหาเงินใช้หนี้เขาให้เบิดเพราะฉะนั้นถ้าสิเอามาคุณต้องหนักแน่นคุณต้องถามใจของคุณเองคุณไปถามคนอื่นบ่ได้ แต่ก็มีบางคนบอกว่า ถ้าจะไปให้ไปยืมเงินสองแสน ข้อยไปซื้องัวซื้อควายดีกว่า ข้อยเอาเงินไปซื้องัวซื้อควายมาเลี้ยงดีกว่าเออก็เลี้ยงไปมีหยังก็เฮ็ดไปไผสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปเจ้าสิเลี้ยงงัวก็เลี้ยงเจ้าสิเลี้ยงควายเจ้าก็เลี้ยงเจ้าสิปลูกผักเลี้ยงปลาเจ้าก็เฮ็ดไป แต่คนใดที่เขาสิมานอกก็สร้างเขา นะครับก็สร้างเขาเขาอยากไปก็สร้างเขา บางคนเขาก็บ่ได้เป็นหนี้เขาก็ไป คนมันอยากไปอ่ะ เหมือนผมผมอยากไป ผมยังว่าผมมาเกาหลีแล้วผมยังว่าผมอยากไปทางอื่นอีกอยู่ เออมันยังมีความคิดอยู่เลย <laughs> ยังอยากไปญี่ปุ่นยังอยากไปพุ่นจักยุโรปยุโรปมันยังว่าสิไปพุ่นความคิดความคิดเมียว่าโอ๊ยบ่ให้เจ้าไปไสแล้วอยู่บ้านเฮ็ดหยังของเจ้าของ จังซี่นะ มื้อนี้มาฝากแค่นี้ มาฝากแค่นี้ ผู้ใดคิดที่สิเป็นหนี้เป็นสินไปนอกก็ให้ถามใจตัวเองอย่าไปถามคนอื่น เจ้าหนักแน่นแค่ไหนพาสปอร์ตเล่มนี้เล่มที่ห้าแล้วผมนี่อืม เล่มที่ห้าแล้ว เล่มที่ห้าแล้ว แต่ว่าเล่มที่หกเฮ็ดใหม่อยู่ห้องบ่ได้เอามา <coughs> มาพอเล่มนี้ก็แล้วเล่มนี้มาเล่มที่ห้าอยู่นี่เล่มที่หกอยู่ห้องครับผมเออบ่ได้เว้าเล่นนะผมนี่ตั้งแต่สมัยพ.ศ. สองห้าสามเจ็ด สิบแปดปีไปล่ำประเทศอิสราเอล เออไปล่ำประเทศอิสราเอลตั้งแต่อายุสิบแปดปีนั่นแหละคือพาสปอร์ตใบแรก ไปบรูไนก็เฮ็ดอีกเล่มนึง อืมไปบรูไน ปีสามเก้า ไปอ่าไปไปไปลำอยู่อิสราเอลปีสามเจ็ด ไปบรูไนปีสามเก้าเอออาจจะใส่ใบเก่าอยู่แต่ว่าแต่ว่าเหลี่ยมที่หกล่าสุดที่ผมไปเฮ็ดมาปีปีกายนี่ หรือต้นเออปีกายนี่มั้งปีกายนี่ผมไปเฮ็ดมาเหลี่ยมที่หกแล้วนะครับพี่น้องว่ามันธรรมดา อืมเรื่องสิงคโปร์ไปเฮ็ดอยู่อิสราเอลอีกเหลี่ยมนึงมาเกาหลีเฮ็ดอีกสองเหลี่ยมแล้วผมนะเอาคิดเบิ่งมูเจ้าว่ามันจักเหลี่ยมแล้ว ก็มันอยากไปคนมันผมบอกเลยคนที่บ่บ่เคยไปไสผมบ่อยากให้ไปดอกถ้าไปแล้วมันหยามคือผมนี่เขาเรียกว่าหยาม มีแต่อยากไป ไปอยู่บ้านถามว่าอยู่บ้านบ่ได้บ่ก็ได้คือกันเป็นหยังสิอยู่บ่ได้ บ้านเจ้าของมันอยู่สิอยู่บ่ได้ อยู่ไสกับบ้านนึงกัน เป็นคนไทยอยู่ไสก็คือคนไทยคือเก่าไปอยู่ไสก็เฮาก็ยังเป็นคนไทย ไปอยู่ไสกับบ้านอยู่บรูไนกับบ้านอยู่สิงคโปร์ก็อยู่บ้าน อยู่อิสราเอลก็คือจังเจ้าของอยู่บ้านมาอยู่นี่ผมก็คือจังเจ้าของอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละ ก็บ่ได้เปลี่ยนอีหยังแต่คนอยู่แล้วมันก็ชินไปนะครับพี่น้องอยู่ไสก็ได้เบิดบ่พูนผมนี่ว่าต่อไป <laughs> นะปัญหาหยังสิมีอิหยังก็สร้างหัวมัน แต่ที่แน่ๆคือไผเป็นหนี้ให้คิดนำหนี้อย่าฟ้าวคิดนำแนวอื่น นะคิดนำหนี้คิดนำครอบนำครัวคิดนำลูกนำเมียของเจ้าของอย่าให้เขาได้ลำบากเพราะเจ้าของ นะครับผมก็ฝากแค่นี้นะสำหรับคนที่ถามมาก็ตอบได้แค่นี้ เอาของเจ้าของนี่แหละมาเว้านะมันค่อยชัดเอาของผู้อื่นมาเว้ามันมันบ่คักตัวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยพูดแล้ว <laughs> บอกคือหมอลำเนาะหางเอ้ยจริงเอาเป็นว่ามื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมผู้ใดว่าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ได้แชร์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก็ได้ เงิน เงิน สำคัญไผสิว่าบ่สำคัญกะสร้าง ทุกมื้อนี้ถ้าว่ามีเงินผมว่าอยู่ไสก็อยู่ยากเจ้าสิไปอยู่แบบใดก็สร้างนะแบบที่โลกสวยๆก็ตามแต่ถ้าเจ้าบ่มีเงินเจ้าก็อยู่ยากผัวกับเมียเบิ่งหน้ากันก็บ่ม่วน พี่กับน้องผิดกันย้อนเงินย้อนทองบ่แม่นน้อย อันนี้ผมฝากให้คิดนะครับผมฝากแผลนี้ให้คิดเลย บ่แม่นเรื่องเล่นๆเรื่องเงินเรื่องทองมาเว้ากันเล่น ผมมีเรื่องได้เว้ากันมาทุกมื้อนี้ก็เพราะเรื่องเงินนี่แหละอยู่โรงงานนี่คือกันแต่เดี๋ยวนี้ก็โอเคบ่มีหยังแล้วนะครับ มื้อนี้ผมฝากไว้แค่นี้ ยาวไปหน่อยคลิปนี้ยาวไปหน่อยนะครับก็ขอโทษหลายๆเว้าหลายอย่าห่างกับบ่ดีพี่น้องเอ้ย ผมขอบคุณทุกคนทุกคนที่ให้กำลังใจสนองวรรณษาตลอดมา ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยกันทุกคนครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ